สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ วันนี้เราจะมาดูในหน้าที่ สิบเก้า ต่อนะคะ อ่ะ มาดูข้อที่ ห้า ต่อเลยนะคะ อ่า ครูขออนุญาตซูมใกล้ๆเนาะ เปลี่ยนจากจำนวนค้างให้เป็นเศษเกินนะคะ เปลี่ยนออกมาได้คือ ห้าสิบหก ส่วน สิบ นะคะ บวกเศษ เจ็ด ส่วน สี่ ตัวนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเขานะคะ เพราะเขาเป็นเศษเกินอยู่แล้วนะคะ อ่ะ พอเราได้มาปุ๊บ เราก็จะมาดูว่าเราจะทำส่วนให้เป็นอะไร สิบคูณสองเป็น ยี่สิบ สี่คูณอะไรยี่สิบมีไหมคะ เอามี สี่คูณอะไรคะ สี่คูณห้านั่นเอง ง่ายมาก ข้อนี้เจอไวมากเลยนะคะ สี่ ห้า ยี่สิบ ห้าสิบหกคูณสอง หก สอง สิบสอง ใส่สองทด หนึ่ง ห้า สอง เป็นสิบ เป็นสิบเอ็ด โอเคค่ะ เจ็ด ห้า สามสิบห้า สี่ ห้า ยี่สิบ บวกกันเลยค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ส่วน ยี่สิบ อ่ะ ข้อนี้น่าจะตัดทอนไม่ได้แล้ว หรือถ้าตัดได้เดี๋ยวเรามาตัดทีหลังก็ได้ เพราะเลขมันเยอะนะคะ เรานึกไม่ออกเนาะ ยี่สิบ คูณ เจ็ด ได้ใกล้เคียงที่สุด เหลือเศษอยู่ เจ็ด นี่น่าจะไม่ได้แล้วนะคะ ตัดทอนไม่ได้แล้ว ต่อไปนะคะ เรียบร้อยแล้วสำหรับข้อที่ห้า ต่อไปมาดูข้อที่หกค่ะ ข้อที่หกถ้าเจอแบบนี้ครูปาบอกว่ามันง่ายมากเลยนะ เราไม่ต้องไปคิดเลยว่าเราจะต้องทำส่วนให้เป็นอะไรนะคะ ห้า มันไม่มีตัวส่วนก็คือต้องเป็น ห้า ส่วนหนึ่ง ลบ เก้า สอง สิบแปด สิบแปด บวกอีก สี่ ก็เป็น ยี่สิบสอง แสดงว่าข้อนี้ทำส่วนให้เป็นอะไรคะ ไม่ต้องคิดเลยอะ ทำส่วนให้เป็น เก้า ส่วนนี้มันเป็นอยู่แล้วก็ไม่ต้องเติมอะไร อ่า เติมแค่ เก้า เข้าไปทั้งเศษและส่วนแค่นี้เองอะ ข้อนี้ถ้าเจอแบบนี้คือง่ายมากเลยนะสำหรับคุณครูนะคะ สำหรับเด็กๆล่ะคะ ง่ายไหม ถ้าข้อแบบนี้ ลบกันได้เลยค่ะ เหลือ ยี่สิบสาม ส่วน เก้า ถ้านักเรียนได้การบ้านมานะ ต้องคุณครูพาทำแบบ อย่างเงี้ย คือเข้าใจง่ายมากเลยนะคะ น่าจะตัดทอนไม่ได้แล้ว หรือตัดได้เรามาตัดทีหลังก็ได้นะคะ เก้า สอง สิบแปด เหลือเศษอยู่ ห้า นี่แบบนี้คือตัดทอนไม่ได้แล้วนะคะ อืม โอเค เรียบร้อยจ้า ต่อไปข้อที่เจ็ดแล้วค่ะ เหลือเจ็ดกับแปด สองข้อเองนะคะ ใครที่ไม่ทันนะคะ คิดไม่ทันหรือเขียนไม่ทัน หนูก็กดหยุดไว้ก่อนนะ ข้อที่เจ็ดนะคะ เอา สิบสี่คูณแปด ได้เท่าไหร่ แล้วก็บวกด้วยห้านะคะ ออกมาคือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ส่วนด้วย สิบสี่ ลบ อันนี้เลขค่อนข้างเยอะเนาะ ยี่สิบเอ็ดคูณเจ็ด แล้วบวกด้วยแปด ได้ออกมาคือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตรงนี้เราต้องเปลี่ยนดีๆนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนผิดหรือบวกเลขผิดอ่ะ มันก็จะผิดไปตั้งแต่ต้นเลยนะคะนักเรียน เพราะงั้นตรงนี้ใจเย็นๆนะ ไม่ต้องรีบในการไปบวกหรือเอาไปคูณนะคะ ค่อยๆใจเย็นๆ ถ้าเราคูณในใจไม่ได้เราทดเลยนะคะ ตรงเนี้ย ครูแนะนำให้ทดเลยเพราะเลขมันค่อนข้างเยอะนะ สิบสี่กับยี่สิบเอ็ดนะคะ เพราะงั้นคุณครูก็จะไปดูแม่ที่มากที่สุด ยี่สิบเอ็ดคูณสอง ยี่สิบเอ็ดคูณสองได้สี่สิบสอง สิบสี่คูณอะไรได้สี่สิบสองมีไหมนะ อ๋อ สี่สิบสี่คูณอะไรนั่นเองคะ คูณสาม เพราะงั้นข้อนี้ทำส่วนให้เป็น สี่สิบสอง อ่า สิบสี่คูณสามเป็นสี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดคูณสองเป็นสี่สิบสอง ต่อไปเรามาคูณกันเลยค่ะ ได้ออกมาคือ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ส่วนด้วย สี่สิบสอง ลบกับ สามร้อยสิบ อ่า สามร้อยทั้งคู่ ลบน่าจะเหลือน้อยลงนะคะ เหลือ สี่สิบเอ็ด ส่วนด้วย สี่สิบสอง ว้าว เรียบร้อย เพราะนั้นข้อนี้ตัดทอนไม่ได้ ไม่ใช่เศษเกินด้วย ตอบได้เลยค่ะ ข้อนี้ เห็นไหมคะ บางครั้งตัวเลขเยอะก็จริง แต่คำตอบดูง่ายที่สุดเลยนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรต่อเลยอะ อ่า เรียบร้อยค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายของเราแล้วนะคะทุกคน เปลี่ยนเลยค่ะ สิบแปดคูณเก้า แล้วก็บวกด้วยเจ็ด ได้ออกมาคือ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ส่วนด้วย สิบแปด ตรงนี้ถ้าใครยังไม่ฟ้อง <laughs> ถ้าใครยังไม่คล่องนะคะ ไปฝึกแยกต่างหากเลยนะ นะคะ ไปฝึกส่วนตัว ไปฝึกอีกคลิปใหม่เลยนะคะ ไปเปิดหาเลย วิธีการเปลี่ยน วิธีการเปลี่ยนจำนวนคะให้เป็นเศษเกิน มันจะเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้นะคะอืม เราก็จะมาดูแม่ที่มากที่สุดเหมือนเดิมค่ะ สิบแปดคูณสองจะได้ สามสิบหก สิบสองคูณอะไรได้ สามสิบหก มีไหมคะ มีค่ะ สิบสองคูณอะไรคะ คูณสาม เพราะงั้นข้อนี้เราทำส่วนให้เป็น สามสิบหก นั่นเอง สิบแปด สอง เป็น สามสิบหก สิบสอง สาม เป็น สามสิบหก อ่า หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คูณสอง ได้ สามร้อยสามสิบแปด ส่วนด้วย สามสิบหก บวก เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ส่วนด้วย สามสิบหก นะคะ ต่อไปเราก็จะมาบวกกันนะคะ เราเช็ค เราเช็คเครื่องหมายดีๆนะ ถ้าเลขมันเยอะครูปาก็จะพยายามมองอีกรอบนึง เอ้ย แล้วมันบวกหรือมันลบวะเนี่ย <laughs> บางทีเราชอบดูผิดนะคะ อ้าว ได้มาแล้วค่ะ สามร้อยหกสิบห้า ส่วนด้วย สามสิบหก น่าจะตัดทอนไม่ได้แล้ว เราก็เปลี่ยนให้เป็นจำนวนคะเลยนะคะ ลองเปลี่ยนก่อนก็ได้ ถ้ามันตัดได้มันจะมาตัดในนี้เองอีกรอบหนึ่งได้ อ่ะ แบบนี้คือตัดไม่ได้แล้วนะคะ ตอบเลยโอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ ของหน้า สิบเก้า สำหรับแบบฝึกหัดนี้มีทั้งหมด แปด ข้อ เราได้ทำครบหมดแล้วนะคะ ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนนะคะ